สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสวัสดีลุงป้านาอาทุกๆท่านนะครับนะวันนี้พบกันกับผมหนึ่งจาก YouTube เกียร์แปดโกดนะครับวันนี้เรามากันที่ location ใหม่แกะกล่องเลยนะครับเป็น location ของ คนพิสูจน์ผีนะครับแล้วก็ Ghost Rider นะครับราตรีสิบสามนะครับนะ ซึ่งวันนี้ผมอยู่ที่ location บ้านคุณยายผันนะครับ ซึ่งบ้านบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่อยู่กลางป่านะครับแต่ว่าอยู่อยู่อยู่ใกล้กับถนนนะครับแต่ว่าป่ามันปกคลุมคือมันรกมากนะครับนะนะครับแล้วน่ากลัวมากคือ เข้ามาในเนี่ยเหมือนหลุดเข้ามาในอีกโลกหนึ่งเลยนะครับนะ วันเนี้ยผมจะมา พาพี่ๆเพื่อนทุกคนเนี่ยเข้ามาสำรวจด้านในนะครับซึ่งบ้านหลังเนี้ย คนดูแลเขาบอกกับทางทีมทีมแม็กคนพิสูจน์ผีว่าพวกน้องเข้ามากล้าเข้ามากันได้ยังไงเฮี้ยนมากนะครับเพราะว่าคุณยายเนี่ยเสียชีวิตอยู่ด้านบนนะครับแล้วเท่าที่ผมดูไลฟ์สดของแม็กของของรายการที่เขามาเนี่ย มีผ้าสามสีผูกและบ้านเป็นบ้านที่ค่อนข้างโบราณนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่น่าสยองคือมักจะเจอพวกงูเขียวงูเหลือมนะครับเพราะว่าบริเวณรอบๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะรกนะครับเพราะมันอยู่ในป่านะครับนะ คือวันนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ผมเดินเข้ามาเนี่ยผมเสียวมากเสียวทั้งงูนะครับเสียวทั้ง สิ่งลี้ลับนะครับนะ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะพาพี่เพื่อนทุกคนเนี่ยเข้าไปสำรวจเลยนะครับ ว่ามันน่ากลัวมันหลอนขนาดไหนนะครับนะ ก่อนอื่นต้องบอกอย่างนี้เห็นคือเห็นเจอคือเจอไม่มีเฟกไม่มีจัดฉากใดๆทั้งสิ้นนะครับนะพร้อมแล้วไป คุณผู้ชมดูนะครับ บ้านน่ากลัวแล้วบริเวณรอบๆนะครับ เป็นป่าคุณผู้ชมครับเป็นป่า แล้ว ที่อย่างที่บอกนะครับอย่างเหมือนทีมของแม็กทีมของปอมาเนี่ยมักจะเจอกับ งูเหลือมนะครับไอ้เหลือมไอ้เขียวเนี่ยคือ ชอบมาแบบนี่เลย เฮ้ยใช่ปะวะ โหเฮ้ยอย่างหลอนเลยคุณผู้ชม นะครับดูรอบๆเนี่ยคือ เป็นป่าทั้งนั้นเลยนะครับนะ มันก็เหมาะสำหรับพวกอสรพิษพวกสัตว์เลื้อยคลานน่ะ นะครับ เฮ้ยเดี๋ยว โคตรน่ากลัวเลยดูโอ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพา ทุกท่านเนี่ยขึ้นไปด้านบนนะครับเพราะว่าคุณยายเนี่ยเสียชีวิตอยู่บริเวณบนบ้านนะครับนะอันนี้ผมพาให้ทุกท่านเนี่ยมาดู บริเวณรอบๆดูก่อนนะครับ น่ากลัวมากนะครับนะ เป็นอะไรที่ โอ้ยเดี๋ยว อะไรวะเนี่ย คุณผู้ชม หมอนอะไรอะ แล้วด้าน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 โอ้โหคือด้านล่างเนี่ยถ้าถ้าเกิดว่า ไม่ ไม่น้ำไม่ท่วมนะ คงจะเป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะ หลอนนะครับ โอ้ยดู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  อันนี้เป็นบริเวณด้านหลังบ้านนะครับคุณผู้ชมนะ อันนี้เดี๋ยวแผ่น เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ยร้อนโอเคเดี๋ยวเอ่อ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไป สิ่งที่ไม่อยากเจอนะครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับ งูเหลือมตัวนึงอะโอ้โห โคตรสยองเลยครับ สยองยิ่งกว่าผียายผันก็งูเหลือมนี่แหละครับคุณผู้ชม แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ แป๊บนึงนะครับ เป็นไงเป็นไง นี่แหละ นี่แหละเดี๋ยว นี่แหละครับ งูเหลือมนะครับคุณผู้ชมโอ้ยตายแล้ว ไปคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปโอ้โหระวังหักนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันนะครับนะ สำรวจเพราะว่า คุณยายแก เสียชีวิตอยู่ ด้านบน บ้านนะครับนะ คุณยายต้อนรับเราปะวะเนี่ย โอ้ย โอ้ยขนลุก โคตรร้อนเลยคุณผู้ชม เนี่ยตรงตรงตรงบริเวณนี้นะครับที่ เขาบอกว่าคุณยายแกนอนเสียชีวิตอยู่ แล้วเฮ้ยเดี๋ยวมาไงวะเนี่ย ผ้าสามสี คุณผู้ชม เฮ้ย เสียงอะไรอะ เนี่ยครับคนชาวบ้านเขาบอกว่าคุณยายเนี่ยแกเสียชีวิตอยู่ตรง บริเวณนี้ โอ้โหดู เฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ย โอ้โหคุณผู้ชมครับ น่ากลัวมากครับ โอ้โห โคตรร้อนเลยอะ เฮ้ยนี่มันสายสิญจน์อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยผมแปลกมากมีสายสิญจน์อยู่ รอบๆเลยอะคุณผู้ชม เฮ้ย เอาเรื่องเอาเรื่องครับ อันนี้จะเป็นหิ้ง เฮ้ยเดี๋ยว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  คืองง หิ้งแล้วหอยมันมาจากไหนมันมันหอยมาทำอะไรอะ โอ้ย โอ้ย เฮ้ยงงมากเลยคุณผู้ชม โห เดี๋ยวเรา เฮ้ย ยังไงวะ เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมมันสั่นน่ะ เดี๋ยวมีใครอยู่เปล่า จ๊ะเอ๋ มีใครอยู่ไหมอะ เมื่อกี้ ยังหลอนเลย เฮ้ย โคตรหลอนเลยคุณผู้ชม ยาย ใช่ยายเอ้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 ย อะไรวะ ใครอะ ไม่มี เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยว คุณผู้ชม โอ้โหเอาเรื่องครับเอาเรื่อง แล้วดูแผ่นไม้นะ ไม่หาย โอ้โห เฮ้ย โคตรหลอนเลย เฮ้ย ใครวะ เฮ้ยลมก็ไม่ใช่ เฮ้ยเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราตั้งกล้องกันดีกว่าคุณผู้ชม ตั้งกล้องนะ ท้าทายเลยเห็นคือเห็นเจอคือเจอ นะโอเคตั้งกล้องก่อน โอ้ยคุณผู้ชมครับ ตอนเนี้ย เอาตรงๆนะอันนี้พูดกันแบบหยาบๆเลย หมาเริ่มเห่าแล้ว แล้วเสียงรอบๆที่เคยมีเพราะว่าตอนนี้มันดึกมากแล้วนะครับเสียงรอบๆมันจะมี ยาย ใช่ยายไหมครับ ถ้าใช่ยาย ขอให้ยายออกมาปรากฏตัว หรือ ทำอะไรก็ได้ ให้คนดูเขาเห็น ออกมาเป็นตัวได้ไหม ปรากฏปรากฏต่อหน้ากล้องตอนนี้เลย เสียงอะไรเฮ้ย ใครวะใครวะเดี๋ยวดูดูก่อนดิ อ๋อ เฮ้ย หรือจะเป็นลม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปย้อนไปย้อนกล้องดูก่อนนะคุณผู้ชมนะ เฮ้ย ต้องบอกอย่างนี้นะว่าผมมาคนเดียวนะครับ เพราะว่าผมเข้ามาลุยเดี่ยวนะ โลแต่ว่าโลเนี่ย เฮ้ย เฮีย หลอนวะ โอ้ยเฮียเชาะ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  โหหลอนเอาเรื่อง เฮ้ย เฮ้ย โอเค โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวผมจะ โอ้ยทำอะไรไม่ถูกแล้วเอางี้ เดี๋ยวผมตั้งกล้องมุมกว้างๆดีกว่าเอาตรงจุดที่ยายแกเสียนี่เอ้ยตุ๊กตามาไงวะ โอ้ เอาตรงจุดจุดที่ยายแกเสียนี่เลยนะโอเคเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อน คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ จุด ที่คุณยายเสียชีวิตนะครับแล้วผมตั้งกล้องมุมกว้างเลยนะเท่าที่กล้องมันจะมันจะทำได้นะครับนะ ผมก็จะ เดี๋ยว โอ้โหพูดไม่ออกเลยเอาตรงตอนนี้พูดไม่ออกเลยคุณผู้ชม หลอนมากนะครับนะ ซึ่ง เหมือนถ้าเรายืนอย่างเงี้ยเหมือนกับมีใครมองเราอยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยคนคนที่เขาดูแลเขาบอกว่าที่เขาบอกกับปอกับทางแม็กมาเขาบอกว่า คุณยายแกเสียชีวิตตรงนี้นะครับเสียชีวิตมาแล้วก็บ้านก็ถูกปล่อยทิ้งร้าง วันนี้ข้าพเจ้าไม่ได้มาลบหลู่นะ แต่ เสียงเฮียอะไรวะ อุ้ยขออภัย <laughs> แต่ข้าพเจ้า อยากจะเชิญคุณยาย ออกมาปรากฏตัว ให้ คนดูเขาเห็นหน่อย ยายผันนะครับบ้านยายผันนะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ยาย ใช่ยายเปล่าวะเฮ้ย ออกมาเป็นตัวเลยยาย แมวไม่เล่นไม่เล่นแบบนี้ ผมกลัว แต่ถ้าเดินทงๆมานะผมไม่กลัว แต่ถ้าแวบไปแวบมานะเอาเรื่อง เฮ้ยยาย เสียงมาไงวะ โอ้โห เฮ้ย ขนาดยังไม่ทันอะไรเลยคุณผู้ชม โอเค อือหือ ยายพัน ยายอยู่ไม่ยาย ออกมาทำอะไรก็ได้ให้คนดูเขาเห็นหน่อยขอชัดๆขอจัดจะ คุณยายครับ คุณยาย อะไรวะ ยายจ๋า ใช่ยายไหมจ๊ะ เฮ้ย เปิดไม่ได้เหรอคุณผู้ชม เปิดไม่ได้อะ โอ้โห ยายเล่นกูแล้ว ยายเล่นกูแล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจิตเจรุนิจิตเจรุนิจิตเจรุนิสัมภเวสีจุตินังสัมภเวสีจุตินังเอ้ย สัมภเวสีจุตินังขออัญเชิญดวงวิญญาณสัมภเวสีดวงวิญญาณยายผันหรือดวงวิญญาณที่อาศัยอยู่ณสถานที่แห่งนี้จงออกมาปรากฏตัว เฮ้ย เฮ้ย ยายออกออกใช่ยายใช่ไหม ใช่ยายใช่ไหมครับยายเดินรอบตัวผมเลยคุณผู้ชม เสียงเดินรอบเลย ให้กล้องมันเห็นนะมุมกล้องนะเอ้ยไม่ใช่คือให้คือแบบให้ดูนะคือกล้องเนี่ยผมผมเปิดทั่วเลยนะ เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ยายครับ ถ้ายายมาเคาะตอบผมหน่อย ขออีกครั้งถ้าใช่ยายเคาะตอบผมหน่อย เดี๋ยวกูจะไปไหนได้วะเนี่ย เฮ้ยคุณผู้ชมครับ แป๊บนึงนะ เฮ้ยเชี่ยโคตรหลอนเลย โหเอาเรื่อง เอาเรื่องครับ เอาเรื่อง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ตู้ไม้ เสียงมารอบเลยคุณผู้ชม คือเราตั้งกล้องมุมมุมกว้างนะให้เห็นทุกนั่นเลยนะ โอเคเดี๋ยว โคตรหลอนเลย เฮ้ย เชี่ยต่อหน้าต่อตา มือผมยื่นไม่ถึงนะคุณผู้ชม ขอชัดๆหน่อยยาย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ชัดๆเลยวะ เฮ้ย ยาย ว้าย โอ้ เฮ้ย เชี่ยเฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้ใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม ยาย ชิบหายแล้วครับ ลมเปล่า โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยยู เฮียต่อหน้าต่อตาคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ชิบหายโคตรเฮี้ยนเลยวะ โอ้โห เชดโด โคตรร้อนเลย โอ้ย โห ดู ยาย หลอนแล้วครับยาย โอ้ยขอชัดๆหน่อยได้ไหมเฮ้ยใครวะไม่มี กูบอกแล้วยายแม่งโคตรเฮี้ยนเลย เฮ้ย นี่คุณผู้ชม ฟึบเลยนะ ไม่อยากได้ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เอางี้ เรา จะลอง อยากให้ยายเนี่ยปิดให้เห็นต่อหน้าต่อตาเลย ได้ไหม <coughs> โห ไอเลยอ่ะ โอ้ยพอแล้วครับพอแล้วคุณผู้ชม ผมขอลงก่อนดีกว่า ผมไม่ไหวแล้วครับคุณผู้ชมครับ โอ้ย ยายโคตรหลอนเลยอะ เฮ้ย ลงก่อนลงก่อน เฮ้ย เอางี้เลยเหรอยาย ยายกูจะอยู่ไม่อยู่แล้วยายลงก่อนดีกว่า โอ้ โอ้ย คุณผู้ชมครับ อยากจะบอกนะครับว่าผมมาคนเดียว นะครับ เห็นคือเห็นเจอคือเจอนะครับผมไม่รู้ว่ากล้องที่ผมถ่ายเนี่ยผมผมยังไม่ได้ไปกอดูนะคือตอนที่ผมถ่ายเนี่ยผมจะไปนั่งดูทีหลังตอนกลับถึงบ้านไม่รู้ว่าผมจะเจออะไรในกล้องหรือเปล่านะครับนะแต่ที่เห็นเห็นกับตา แต่ที่เห็นเห็นเลยหน้าต่างเปิดเองจะๆเลยคือแบบให้ฟึบไปเห็นเลยอะคุณผู้ชม โอ้ย โคตรหลอนเลยนะครับโอเคเอางี้ดีกว่า โอ้ยยาย ยาย ไม่เฮ้ย อุ้ยชัดชัด ยาย ใช่ยายไหมครับ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเราจะขย่องขึ้นไปดูดีกว่า ไปไปไปคุณผู้ชม ยายอยู่ไหม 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 เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ เฮ้ย กูว่าจะออกแล้วเชียวนะเฮ้ย เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะตามหลัง โอ้ยหน้าต่างปิดเฮ้ยคุณผู้ชม เป็นไงวะ กูกลัวจะออกแล้วนะเนี่ย โอ้ยชัดเลย ต่อหน้าต่อตา โอ้โอ้ย โอเคคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวขอขมายายแล้วขอออกก่อนเพราะว่าตอนนี้ มันเป็นเวลาเกือบจะเที่ยงคืนแล้วห้าทุ่มแล้วนะครับนะ เสียงอะไรวะโอเคครับ เอ่อขออนุญาตออกนอกพื้นที่ก่อนนะครับนะ